สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khaning Channel วันนี้ก็มีเรื่องที่น่าสนใจมากๆ มาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟัง เชื่อว่าหลายๆคนคงได้ยินคำว่า AI กันมาบ้างนะคะ แต่รู้ไหมคะว่า AI ช่วยเรามากกว่าที่เราคิด วันนี้คณิงก็จะพาทุกคนมารู้จักกับ ChatGPT ผู้ช่วย AI ที่จะทำให้ชีวิตประจำวันของพวกเราง่ายขึ้น ก่อนอื่นเลยนะคะ ChatGPT คืออะไร ง่ายมาก ๆ เลยค่ะ เพียงแค่เข้าเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันของ OpenAI เราก็สามารถเริ่มต้นการใช้งานได้ทันที ลองพิมพ์คำถามหรือคำสั่งที่ทุกคนอยากจะลองถามดูนะคะ อย่างเช่น ช่วยคิดเมนูกับข้าวตอนเย็นให้หน่อย หรือช่วยเขียนอีเมลทางธุรกิจให้หน่อย อย่างนี้ก็ทำได้นะคะ แล้วทุกๆคนจะได้คำตอบที่น่าสนใจกลับมา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปใช้เจ้า ChatGPT กันเลย เดี๋ยวเราจะลองถาม ChatGPT นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ ChatGPT นะคะทุกคน นี่จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวคณิงจะถามว่าวันนี้เราจะทำอะไรให้มันดูน่าสนุกบ้าง วันนี้ควรทำอะไร ChatGPT ก็จะค่อยประมวลผลนะคะ แล้วก็ตอบเราออกมาเลย อย่างเช่นอันนี้นะคะ น้องก็จะคิดไว้ให้หมดแล้วคณิงก็จะถามว่าวันนี้ควรทำอะไรให้สนุกบ้าง เขาก็จะมีความคิดออกมาประมาณนี้เลยค่ะ แล้วแต่ว่าเขาจะออกมาเป็นประมาณไหน แล้วแต่เราจะถามด้วยนะ ก็ทดลองใช้กันไปคร่าวๆนะคะ ส่วนตัวแล้วนะคะคณิงคิดว่า ChatGPT เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยตัวหนึ่ง เป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากๆ เช่นกัน มันช่วยคณิงอ่ะค้นหาข้อมูลได้เร็วขึ้นมากๆ แล้วก็ช่วยคิดไอเดียใหม่ๆ ได้ค่อนข้างครีเอทีฟ แต่ก็ต้องยอมรับนะทุกคนว่าเจ้า ChatGPT เนี่ยมีข้อจำกัดอยู่บ้าง อย่างเช่นการให้ข้อมูลอาจจะไม่ได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นทุกคนก็ต้องใช้วิจารณญาณในการอ่านละกันนะคะ สรุปแล้วนะคะ ChatGPT เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่น่าสนใจและก็น่าลองใช้มากๆ ถ้าทุกๆคนอยากลองใช้ AI ผู้ช่วยส่วนตัวตัวนี้นะคะ อย่าลืมเข้าไปลองใช้ด้วยตัวเองเลย อันนี้คณิงก็แนะนำเหมือนกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ ขอบคุณที่รับชม และถ้าใครมีประสบการณ์การใช้ ChatGPT หรือมีคำถามอยากจะให้ถามเจ้า ChatGPT นี้ ช่วยตอบลงคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า ไปละ บ๊ายบายค่ะ